สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่กระบี่ค่ะ ไปอ่าวนางค่ะอ่าอ่าวนางค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทจ้า
ค่ะ
ไปลงจุดไหนของอ่าวนางคะ
อ่าโรงแรมบลูโซเทลค่ะ
นะคะ
ใช่
แต่บางคนขับไปได้เสื้อสีแดง
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยครับใบเดียวนะครับ
ไปเดียวค่ะ
โอเคครับหน้าคนเลยครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะทุกคนสำหรับห้องพักในทริปนี้นะคะ นุ่นจองเป็นห้อง Deluxe Room นะคะ ที่โรงแรม Blue Hotel ค่ะค่ะทุกคนสำหรับโรงแรม Blue Hotel นะคะ ที่นุ่นจองมากับห้อง Deluxe Room นะคะ ราคาจะอยู่ที่คืนละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ กับห้องแบบใหญ่เบอร์นี้ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ นุ่นก็กำลังจะเดินไปที่อ่าวนางค่ะ ไปดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ไปหาข้าวเย็นทานด้วยค่ะหาดอ่าวนางก็จะอยู่ไม่ไกลจากที่พักเรานะ เดินแค่ประมาณ สองสาม นาทีก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูน้องครับ ร้านอาหารวังไซซีฟู้ดรู้ไหมครับว่าอยู่ตรงไหน
โอ้อยู่ตรงนู้นเลยฮะ
เดินไกลไหมอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เดินไปแล้วก็เลี้ยวขวาก็ถึงใช่ไหม เดินไปเรื่อยๆ
ครับ
อ๋อโอเค ขอบคุณครับ อุ้ย ตรงนี้เป็นภูเขาหินปูนนะคะ สวยมากทุกคน Fisherman Bar เราอยู่ตรงนี้แล้วนะ เราต้องเดินอ้อมไปทางโน้น โทษนะคะ เดินตรงนี้มันไปทะลุตรงอ่าวนางได้ไหมอ่ะ
ใช่ครับผม
ได้ใช่ไหม
ครับสองร้อยเมตรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับชายหาดหน้าอ่าวนางนะคะ ก็จะมีร้านค้าต่างๆให้บริการมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหาร รวมไปถึงร้านขายของฝากของที่ระลึก และยังมีร้านเสื้อผ้าและร้านชุดว่ายน้ำต่างๆมากมายหลายร้านให้เลือกช็อปกันได้ตามใจเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงจะครึ่งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวนุ่นจะไปทานอาหารเช้าที่โรงแรมเขามีไว้ให้นะคะ ไปกันเลย
นุ่นไปเอาอาหารเพิ่มมา ก็จะมีครัวครัวซองนะคะ มีขนมแบบพาสทรีสอดไส้อะไรสักอย่างหนึ่งมีผลไม้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีสลัดผักด้วยนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่กินผักนะ <laughs>
ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ นุ่นก็กำลังจะไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ เพื่อที่จะไป อ่า พายเรือคายัคที่คลองหรูดค่ะ มีมอเตอร์ไซค์ของเรามาแล้วค่ะ นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เราเช่าวันละสองร้อยห้าสิบบาท ตรงนี้ค่ะทุกคน รถมอเตอร์ไซค์เราจะหมดน้ำมันแล้วนะคะ เรามาเติมน้ำมันที่ปั๊มหยอดเหรียญตรงนี้ หยอดแบงค์ห้าสิบได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อโอเค มันไม่กินนะคะ
เดี๋ยวพี่ทำให้
<laughs> <laughs> แบงค์มันเก่านิดนึง อ๋อ เข้าอยู่
อืมได้แล้วได้แล้ว
บีบเลยใช่ไหม
อืมบีบกด ตัวเองอยู่ในนั้นใช่ไหม
ฮะ ฮะ ใช่
กดนี่กดสีเขียวบีบเลยค่ะ
บีบเลยนะ บีบตรงไหนอะมันไม่ออก
อ๋อมันไม่มีที่บีบแล้วมันอัตโนมัติแล้ว
ฮะ อ๋อ อัตโนมัติแล้วเหรอ
เป็นลุกเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้
อ่ะเดี๋ยวนะทำทำให้หนูก็ได้
เออนั่นมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
<laughs> โอเค ขอบคุณมากค่ะ
จ้ะจ้ะ
รถจะหมดน้ำมันเช่ามาลืมดู <laughs> โอเคค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวขอดู จี พี เอส แป๊บหนึ่ง คือขับมาเรื่อยๆนะ ไม่ได้ดู จี พี เอส เลยไม่ใช่มันไปออกภูเก็ตพังงาแล้วเหรอ <laughs> โอเค ต้นแบบเป็นต้นเขาเรียกต้นอะไรอะ ต้น ปาล์มเหรอ สวัสดีค่ะ พายเรือคายักใช่ไหมคะ เท่าไหร่คะ เช่าเรือคายักพายค่ะ
ครับพี่มาคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับราคาเต็มก็อยู่ที่สามร้อยผมแต่ตอนนี้มาเครื่องครับผมแล้วก็คนเดียวด้วยแล้วก็
ค่ะ
ลดเหลือสองร้อยครับผม
โอเคได้สองร้อยค่ะ
ไอ้น้องพายเลยพายเลยได้นะ
อ่า พอได้
พี่ครับ
อันนี้
กาขึ้นเบรกเบรกไอ้นี้ก็ได้หิ้วเลย
ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะเนี่ย
ระวังลูกเจนะ
ไม่เลยครับมี
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
พายตามลูกบอลนี้ไปนะครับ เดี๋ยว
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะไปสู่ลูกบอลครับผมก็จะเป็นปากทางเข้าคลองน้ำใสครับ
ก็ก็ก็กีตาร์ลูกตัว
แล้วก็พี่
อ่ะฮะ
ไปให้ถึงนะครับ
เผื่อระเบิดไว้ในครับผม
<laughs> โอเค
ไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
บนนี้ว่ากีตาร์
ใช่ตอนนี้ก็อยู่บนคลองเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอื้อตื่นเต้นมาก ดูน้ำนี่น้ำแบบน้ำใสมาก อันนี้เราได้เป็นแบบว่าเรือคายักท้องใสนะคะ ตรงนี้เฮ้ยทุกคนคือแบบน้ำใสมากนะคะ ข้างล่างตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนกับโขดหินอะมันก็จะเป็นหินมีพวกตะไคร่น้ำขึ้นนะคะ นี่ เฮ้ยดีมาก เออ เอ้ย อะไรอะ โอ้โห มาถึงตรงนี้นะคะ น้ำก็จะเริ่มลึกแล้วนะคะทุกคน น้ำเริ่มลึกแล้วค่ะ น้ำเริ่มลึกแล้วค่ะ เฮ้ย ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่า adventure นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเราพายมาถึงช่วงเนี้ยค่ะ มันก็จะมีตอแบบ ตอต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ ให้เราต้องระวังนะ เวลาพายเราต้องระวังเผื่อมันไปชนแล้วมันพลิกคว่ำได้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะตกลงไปในน้ำนะ <laughs> ฉันไม่อยากตกลงไปในน้ำอ่ะ เออ อย่าชนสิ มาคนเดียวนะเนี่ย อุ้ยตรงนี้แบบว่า ตรงนี้มีต้นไม้ใต้น้ำเยอะแยะเลย ดูดิ เราจะไปยังไงอ่ะ ไปยังไงนะ เอ้ย ลมพัด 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 ไปไปกลับกลับ โอ้โอ เรือติด ไปไม่ได้เลยอ่ะ มันติดขอนไม้ ไปสิ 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 ไปเร็วๆ เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้นะ เนี่ยเราก็สนุกดีนะคะ <laughs> พายเรือหลบหลีก ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ เหนื่อยมาก ขอกลับก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะที่นุ่นอยู่ที่กระบี่นะคะ วันนี้นะคะนุ่นก็กำลังจะออกเดินทางไปเที่ยวที่เกาะห้องนะคะกับบริษัทเพชรอนามันทัวร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ท่าเรือนางแอ่นนะคะ สำหรับที่ท่าเรือนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีน้ำขนมพร้อมทั้งชากาแฟให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางด้วยค่ะ แล้วก็จะมีนี่น้องแมวน่ารักตัวหนึ่งด้วย ค่ะหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พร้อมแล้วนะคะที่จะออกเดินทางไปที่เกาะห้องค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเราถึงแล้วนะคะ เกาะห้องไอแลนด์ค่ะ เย้ บรรยากาศ รอบๆเกาะห้องนะคะ คือแบบว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเช่นเคย